ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ อนุมัติงบดุลนะครับ ซึ่งเป็น รายการที่เป็นข้อตามข้อบังคับนะครับ งบดุลของสมาคม ซึ่งปีนี้ โดยภาพรวมงบดุลเราก็ยังมีความคล่องตัวนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ใช้งบประมาณจากที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่โดยที่ปีนี้เราก็เริ่มมีผู้สนับสนุนได้กลับมาสนับสนุนเรามากขึ้น และรวมทั้งทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยังให้การสนับสนุนดูแลเราเป็นอย่างดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ การดำเนินกิจกรรมในปีนี้นะครับ ซึ่งก็มีกิจกรรมมากขึ้นนะครับ ต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะ ดำเนินกิจกรรมของเราไปได้ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีนะครับ ทั้งการแข่งขันภายในประเทศรุ่นอายุต่างๆ ทั้งในเรื่องของการส่งการแข่งขันไปต่างประเทศ ทั้งในระดับอาเซียนระดับเอเชีย และก็ในระดับนานาชาติระดับโลกนะครับ ตรงนี้ก็ก็ยังมีความคล่องตัวอยู่ และก็เชื่อมั่นว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด ผ่านพ้นไปเนี่ยผู้สนับสนุนต่างๆที่ได้ขอ ยก หรือว่าระงับการสนับสนุนชั่วคราว ก็คงจะกลับมาสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของก็เป็นเรื่องของการมารับทราบถึงแผนประจำปี หกหก นะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีการ จัดการแข่งขันทั้งภายในและก็ภายนอกนี่ค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะทีมหญิงนะครับ ทีมในร่มหญิงเราทั้งเอเชียนเกม ทั้งซีเกม ทั้ง VNL แล้วก็คัด olympics นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็น เรื่องที่เราจะต้องมีความสำคัญในการเตรียมทีมให้ดีนะครับ ทีมหญิงนะครับ เพราะว่าทีมหญิงเนี่ยก็เป็นเป็นความหวังนะครับ ที่ในรายการต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการที่จะได้โอกาสอะไรนะครับ ความหวังส่วนหนึ่งก็คือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ที่อยากจะเห็นทีมหญิงได้ สร้างชื่อเสียงนะครับ เราก็พยายามนะครับที่จะทำให้ทีมหญิงเนี่ยแล้วก็ทีมรวมทั้งทีมอื่นๆด้วยเนี่ยครับให้ได้ทีมที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะได้สร้างความสุขเหมือนกับที่ได้สร้างความสุขให้กับคนไทยมาช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็จะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุดในทุก ในทุกแมตช์ของการแข่งขันนะครับ โดยเฉพาะแมตช์ระดับนานาชาติครับ ก็ในขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการเตรียมทีมนะครับ ก็มุ่งไปที่ซีเกมก่อนนะครับ เพราะว่าจะถึงซีเกมแล้วก็จะเตรียมทีมทั้งในร่มและก็ชายหาดทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายปีที่แล้วเราช่วงที่ผ่านมาเนี่ยซีเกมครั้งที่ผ่านมาเราไม่ได้เหรียญอะไร ซึ่งก็เราได้มอบเป็นนโยบายชัดเจนกับผู้ฝึกสอนนะครับ ว่าปีนี้ต้องได้เหรียญนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องทองแดงเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็เราก็หวังลึกๆว่าเราก็ยังมีโอกาสกลับมา ถึงรอบชิงได้ ซึ่งเราก็ได้โชคดีที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ส่งมิสเตอร์ปาร์คนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เป็นนักกีฬาทีมชาติ ของเกาหลีอดีตนะครับ แล้วก็เป็นโค้ชต่างระดับนานาชาติมาหลายประเทศด้วยกันเนี่ยได้เข้ามาช่วยพัฒนาทีมวอลเลย์บอลในร่มชายเรานะครับ ซึ่งก็ได้ทำหน้าที่มาตั้งแต่ กลางเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ต่อไป แล้วก็จะรับผิดชอบดูในภาพรวมของซีเกมครั้งนี้เป็นรายการแรกด้วยเนี่ย ก็เชื่อว่าทีมเราน่าจะดีขึ้นนะครับ จากการที่ได้ ได้ดูดู การฝึกซ้อมมาระยะหนึ่งเนี่ย ก็ทีมก็ดีขึ้น ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสำหรับทีมหญิงเราก็ยืนยันครับที่จะส่งทีมที่ดีที่สุดไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแมตช์ของศักดิ์ศรีของประเทศในภูมิภาคนี้นะครับ เราก็จะส่งทีมที่ดีที่สุดไป แล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าทีมหญิงเราคงจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ ส่วนในเรื่องของชายหาดผู้หญิงเราก็ยังมีความมั่นใจว่าเราจะป้องกันแชมป์ได้นะครับ ในส่วนของทีมชายเราก็คงต้องยังเป็นรองอินโดนีเซียอยู่บ้าง แต่เราก็จะใช้ความพยายามครับ ช่วงที่ผ่านมาเราก็มี มีการพัฒนาที่ดีขึ้น และในขณะนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็ส่งอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอล ชายหาดทีมชาติของบราซิลนะครับ มาช่วยพัฒนาทีมหญิงทีมชายเรานะครับ ทีมชายเรา เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า เชื่อว่าน่าที่จะได้ช่วยพัฒนาทีมชาย ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วก็เราก็ยังหวังลึกๆนะครับว่าเราอย่างน้อยๆเราก็ต้องได้เข้าชิงนะครับ ได้เข้าชิง และอย่างน้อยก็ต้องต้องได้เหรียญเงินสำหรับทีมชายครับ
ค่ะ ในส่วนของ วี เอ็น แอล ประเทศไทยได้กลับมาเป็นเจ้าภาพแล้ว หลังจากหายไป สองถึงสาม ปีแล้ว
ก็สำหรับสำหรับ วี เอ็น แอล ปีนี้เนี่ยนะครับมันก็คงคงค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดนึงนะครับ ความจริงสมาคมเองเราก็ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าด้วย ด้วย การตัดสินใจของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ ก็ให้ World Volleyball Volleyball World เนี่ยนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องจัด วี เอ็น แอล เนี่ยมาดีลตรงหรือว่าประสานตรงกับ ทางภาคเอกชนในประเทศเรา ก็คือว่าไม่ได้ให้ไม่ได้ให้สมาคมเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ทาง Volleyball World ก็เข้ามาเป็นเจ้าภาพเอง โดยดีลกับภาคของธุรกิจเอกชนในบ้านเรา เพราะฉะนั้นปีนี้สมาคมไม่ได้ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ได้แต่พูดเป็นผู้สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมการต่างๆ ก็เป็นเรื่องของทาง Volleyball World เป็นผู้ดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ก็ยังไม่ได้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับ เราก็เป็นเพียงผู้สนับสนุน ก็ การสถานที่เนี่ยตอนนี้ก็ชัดเจนว่าจัดที่อินดอร์สเตเดียมแน่นอนนะครับ ทีมก็ต่างๆก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ทีมที่มาร่วมการแข่งขัน ก็เหลือแต่หลายคนก็ถามว่าแล้วจะขายบัตรกันเมื่อไหร่จำหน่ายบัตรกันเมื่อไหร่หรือว่าหรือว่า จะราคาเท่าไหร่อะไรเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่มีรายละเอียดนะครับก็เรียนว่าเราก็คงต้องติดตามสมาคมเองก็ต้องติดตามเหมือนกันนะครับเราก็ต้องเราก็ได้แต่ติดตามคุยกับทาง Volleyball World อยู่นะครับว่าว่าเขาจะเอาอย่างไงเราก็เรียนว่าปีนี้ก็ยังขลุกขลักอยู่ สำหรับในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็พยายามครับจะทำความเข้าใจกับทาง เอฟ ไอ วี บี แล้วก็ทาง Volleyball World นะครับว่า ถ้าสะดวกที่สุดเนี่ยควรจะให้สมาคม นะครับ รับเป็นเจ้าภาพเพื่อเราเราก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐภาครัฐได้นะฮะหรือว่าการเตรียมการต่างๆเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้เราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้อง สมาคมถือว่าเราก็เป็นมืออาชีพนะครับเราสามารถทำได้แล้วเราจัดการแข่งขันมาทุกอย่างก็เรียบร้อยดีทุกอย่างอยู่แล้วก็ปีหน้าก็อาจจะสมาคมเขาอาจจะให้สมาคมกลับมาจัดอีกก็ได้นะครับจัดเหมือนเหมือนกับทุกทุกทุกปีที่ผ่านมาก็คงจะ ปัญหาต่างๆก็คงจะไม่ขลุกขลักเหมือนปีนี้นะครับปีนี้เราคงต้องรอดูว่าทาง Volleyball World นะครับเขาจะตกลงในรายละเอียดของเขาอย่างไรนะครับเราคงไม่สามารถให้ข้อมูลที่ ชัดเจนได้นะ โอเค โอเคจ้า ไปกินข้าว
ได้ว่ากีฬาเป็นเลิศเนี่ยเราไปผูกพัน และก็กีฬาอาชีพเนี่ยไปผูกพันกับ การสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็กองทุนพัฒนากีฬาชาติจะเห็นได้ว่าผลงานต่างๆที่สมาคมวอลเลย์บอลได้ส่งแข่งขันในนามทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็น Under Age นะครับ Under สิบแปด ยี่สิบ พวกนี้ครับก็เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่สมาคมได้จัดการแข่งขันมานะครับเพื่อที่จะสรรหานักกีฬาทีมชาติ นะเข้ามาสู่กระบวนการของการเป็นตัวแทนทีมชาติไทย ผมถือว่า แนวทางที่สมาคมวอลเลย์บอลและการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกันทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว รวมทั้งสโมสรสมาชิก แล้วก็ เพื่อนๆทีมโรงเรียนต่างๆที่ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรมของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่สมาคมจัดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะสรรหา ทีมเป็นแชมป์หรือพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาของเราให้สูงขึ้นนะจะเห็นได้ว่า ปีนี้ สมาคมวอลเลย์บอลจำเป็นที่จะต้องเตรียมงบประมาณเพิ่มพิเศษ เพราะว่าการแข่งขันใน Under Age ของ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยได้ขยาย ทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขันเพิ่มขึ้น คือ ทีม ไม่ว่าจะเป็น ยู ยี่สิบ นะครับหรือ ยู สิบแปด นะครับก็เพิ่มทีมเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยก็ได้สิทธิ์ได้ได้ไปแข่งขันนะครับ อย่าง ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไอ ยู ยี่สิบ เนี่ยครับทีมชายก็ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันนะครับทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับ ยู สิบแปด นะครับผู้หญิงก็ได้เข้าร่วมแข่งขันในระดับโลกเพราะฉะนั้น ก็อยากจะเรียนพี่น้องครอบครัววอลเลย์บอลทุกคนนะครับที่ ช่วยกันพัฒนาทีมผู้ฝึกสอนก็ดีนะครับเราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะ มอบความสุขให้กับคนไทยนะครับเพื่อที่จะสร้างนักกีฬาทีมชาติในทุกๆระดับก็ขอความร่วมมือนะครับจาก ผู้ฝึกสอนแล้วก็ประธานสโมสรและก็สโมสรสมาชิกนะครับขอความกรุณา สนับสนุนกิจกรรมของสมาคมวอลเลย์บอลด้วยนะครับเราพยายามที่จะ ทำงานกันอย่างเต็มที่นะเพื่อที่จะพัฒนา ศักยภาพของกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยให้เป็น ผู้นำในภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกก็ได้ประกาศกับทาง วัน Meet the Press ไปแล้วนะครับว่าเราจะเป็นผู้นำในอาเซียนคือเป็นที่หนึ่งนะครับทั้งในร่มและชายหาดโดยเฉพาะยิ่งทีมหญิงของเรานะครับทั้งชายหาดและในร่มเนี่ยเราจะเป็นแชมป์ซีเกมให้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชายหาดผู้ชายหรือในร่มผู้ชายเนี่ยเราพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องโดยท่านนายกก็ได้ทำงานร่วมกับทางสหพันธ์โลกนะครับ ไปจัดอบรมก็ดีหรือว่าเอาผู้เชี่ยวชาญมาพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลนะครับคิดว่าในอนาคตถ้าหาก สมาชิกสโมสรทุกท่านได้เข้าใจรวมทั้งผู้ฝึกสอนนะครับได้ทำงานด้วยกันในการพัฒนา นักกีฬาทีมชาติไทยของเราต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกครับ ท่านสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลไทยแล้วก็ อาจารย์ชัยฤทธิ์ วงศ์ประเสริฐนะครับ ก็ ท่านได้กรุณา ทาบทามให้ไปคุย ให้ไปเป็นเลขานะครับ ตอนแรกผมก็ ถามว่าทำไมทำไมถึงทำไมถึงต้องเป็นผม อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ และเป็นเกียรติ ที่ท่านผู้ใหญ่ในสมาคม ให้ความไว้วางใจ ให้เขารับตำแหน่ง เลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ ก็ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ได้มีแนวทางหรือว่ามอบหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แนวทางที่ได้รับมอบหมายแล้วครับ ตอนนี้ก็ เอกสารนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารแล้วก็เป็นทางอีเมลของ ทางสมาคมครับ ต้องต้องศึกษาให้เยอะครับ
มีโอกาสที่ภรรยากิฟจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ก็อาจจะเป็นช่วยรอบนอกครับ ไม่ได้เข้ามา ทำหน้าที่ในตรงนี้ ทำหน้าที่อาจจะเป็นอาจจะเป็นผมมากกว่า แต่อาจจะเป็นช่วยรอบนอกอะไรเงี้ยครับ คอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ ใช่
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยว
ถามเยอะ